ดวงชะตามิใช่ประกาศสิทธิ์ เป็นเพียงเครื่องบอกทิศทางที่หมาย รู้ว่าเคราะห์ไม่ประมาทเคราะห์คลี่คลาย รู้ได้โชคเร่งขนขวายจะได้เอ่ย ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Chuda พยากรณ์นะคะ ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปที่เราจะมาพูดถึงการโคจรย้ายของตัวดาวพุธค่ะ ที่จะมีการโคจรย้ายเปลี่ยนราศีในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม ถึงวันที่ สอง กันยายน ที่ดาวพุธจะโคจรเข้ามาสถิตอยู่ในราศีกันได้ตำแหน่งของความเป็นเกษตรนะคะ ดาวพุธในความหมายของโหราศาสตร์ เรียกว่าเป็นดาวแห่งการเจรจาที่เราเรียกว่าเจรจาอ่อนหวานให้ทายพุธ เมื่อดาวพุธโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนชะตาที่ดีก็จะส่งผลในเรื่องราวเกี่ยวกับการติดต่อการสื่อสารแล้วก็การเจรจาจะให้ผลดีกับท่านนะคะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปของชาวราศีพฤษภหรือผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีพฤษภนะคะ ชาวราศีพฤษภดาวพุธมีบทบาทความสำคัญกับเจ้าชะตา เพราะว่าเป็นดาวการเงินแล้วก็เป็นดาวบุตรบริวารค่ะ เมื่อดาวพุธโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีกันเป็นภพปุตตะ ดาวพุธจะได้ตำแหน่งของความเป็นเกษตร ส่งผลดีให้กับชาวราศีพฤษภแล้วก็ลัคนาราศีพฤษภโดยตรงนะคะ ในเรื่องของความเป็นภพปุตตะก็หมายถึงโชคลาภฟลุกฟลุกบุตรบริวาร ยวดยานพาหนะ หรือการเปลี่ยนแปลง การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ก็จะส่งผลดีให้กับเจ้าชะตา ดาวพุธที่อยู่ในราศีกันเป็นดาวพุธธาตุดินก็หมายถึงในเรื่องราวเกี่ยวกับการสื่อสารการเจรจานะในเรื่องราวเกี่ยวกับพวกเอกสารต่างๆ ก็จะมีความโดดเด่นค่ะ การเข้าไปติดต่อขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ในช่วงระยะเวลานี้ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับการช่วยเหลือและก็สนับสนุน การเข้าไปขอความช่วยเหลือหรือเสนอในมุมของตัวการงานต่างๆ ก็จะมีจังหวะทิศทางในด้านดีค่ะ มีผู้ใหญ่คนผิวดำแดงคอยช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนเจ้าชะตา ตลอดจนบุตรบริวารหรือผู้ใต้บังคับบัญชาเอง ก็ยังเป็นกองกำลังหนุนสนับสนุนดวงชะตาของตัวท่านเช่นเดียวกันนะคะ ดาวพุธนะคะเป็นดาวแห่งการสื่อสารในช่วงระยะเวลานี้คำพูดคำจาของท่านที่จะสื่อสารออกไป เรียกว่ามีอิทธิพลบทบาทความสำคัญค่ะ เรียกว่าวาจาเด็ดขาด การสื่อสารจะมีความชัดเจน ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเอกสารนะคะ แล้วก็ทำธุรกรรมในเรื่องราวของตัวเอกสารต่างๆ ในช่วงระยะเวลานี้นะ เอกสารนะคะ หรือหนังสือสัญญาที่ท่านไปเสนอหรือประมูลงาน หรือเข้าไปเสนอไอเดียกับผู้ใหญ่นะคะ หรือองค์กรอย่างเงี้ย เราก็ต้องเตรียมตัวในเรื่องราวเกี่ยวกับเกี่ยวกับเอกสารต่างๆ ให้ละเอียดถี่ถ้วนนะคะ เราถึงจะได้รับผลดี โชคลาภนะคะ ก็มีเกิดขึ้นเพราะว่าดาวพุธโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนของความเป็นปุตตะนะคะ ก็มีโชคลาภจากบุตรบริวาร ยวดยานพาหนะ แล้วก็เขาเรียกว่าบุตรบุตรบุตรหลานนะคะ หรือคนที่อ่อนวัยกว่า เขาก็จะนำโชคมาให้กับเจ้าชะตา แล้วที่สำคัญนะคะในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยดวงของชาวราศีพฤษภแล้วก็ลัคนาพฤษภเองเนี่ยเรียกว่าดาวใหญ่หลายๆดวงนะคะเขาก็ทำมุมถึงตัวราศีแล้วก็ลัคนาของตัวท่านส่งผลให้เจ้าชะตาเองมีเกณฑ์ที่จะได้โชคใหญ่เช่นเดียวกันนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะดาวประจำตัวของท่านก็โคจรเข้าสู่ในภพของความเป็นสหัชชะทำมุมถึงตัวดาวพุธเช่นเดียวกันการเข้าสังคมการติดต่อการเจรจาจะมีความสะดวกแล้วก็ราบรื่นแต่สิ่งที่เจ้าชะตาอาจจะต้องระมัดระวังเลยก็คือคำพูดคำจาหรือ วาจาที่ท่านจะกล่าวนะคะหรือสื่อสารกับคนใกล้ชิดคนสนิทนะคะโดยเฉพาะในมุมของคู่ครองคนรักนะแฟนนะคะในช่วงระยะเวลานี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะบางครั้งบางคำพูดที่เจ้าชะตาสื่อสารกับคนใกล้ชิดอาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดส่งผลเสียให้กับเจ้าชะตาในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะคะ ช่วงระยะเวลานี้ดาวพุธมีอิทธิพลบทบาทความสำคัญกับเจ้าชะตาได้โดยตรงเพราะฉะนั้นดาวพุธก็มีทั้งให้คุณและให้โทษซึ่งในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาเองก็ต้องรู้จักใช้คำพูดให้เข้ากับสถานการณ์นะคะกับบุคคลที่เราจะเข้าไปติดต่อเจรจาพูดกับผู้ใหญ่เราต้องใช้คำพูดแบบไหนพูดกับบริวารเราควรที่จะเลือกใช้คำพูดแบบไหนที่จะให้ผลดีกับดวงชะตาของตัวท่านนะคะ เรียกได้ว่าในช่วงระยะเวลานี้มีดาวหลายดวงโคจรเข้ามาทำมุมถึงตัวราศีแล้วก็ลัคนาของตัวท่านก็ถือว่าท่านเองเป็นอีกหนึ่งราศีที่จะมีจังหวะทิศทางดีๆที่จะมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงนะคะ ซึ่งการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์ที่เราดูตำแหน่งของตัวดาวพุธนะคะซึ่งบางครั้งก็อาจจะตรงกับดวงชะตาของบางท่านและบางครั้งก็อาจที่จะไม่ตรงกับดวงชะตาของอีกหลายๆท่านจำเป็นต้องใช้วิจารณญาณในการที่จะรับฟังนะคะ ฝากกดติดตามในช่องของ Chuda พยากรณ์ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนในคลิปถัดๆไปด้วยนะคะขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ